สวัสดีครับ ผมอาจหาญครับ
สวัสดีครับผมธันวาครับ
สวัสดีครับผมซีนครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Trick or Creep Story จากช่อง Trick or Creep Channel อีกแล้วนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวคดีอาชญากรรม เรื่องเล่าน่ากลัว เรื่องแปลกๆ ที่น่าสนใจ จนต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งครับ รายการของเราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรง ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน เคสคดีต่างๆครับ เรานำมาเพื่อเป็นวิทยาทานและอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง เพื่อจะได้นำไปปรับใช้หรือป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ส่วนเรื่องเล่าสยองขวัญต่างๆนะครับ เรานำมาเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่อายุต่ำกว่า 18 ปีครับที่แวะมาชมรายการของพวกเราเนี่ย ก็อยากให้ชวนพี่น้องผู้ปกครองนะครับมาชมรายการด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้ให้คำแนะนำต่างๆในเรื่องราวต่างๆกันไปครับ
ส่วนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคนไหนนะครับอยากจะสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks Super Like ได้เลยนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งครับที่จะถึงพวกเราโดยตรงเลยโดยไม่หักใดๆทั้งสิ้นเนี่ยพวกผมก็ขึ้นข้อมูลไว้ทางด้านซ้ายมือให้เห็นแล้วนะครับสามารถ donate ให้กับพวกเราได้เลยแล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่สะดวกช่องทางที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับการสนับสนุนพวกเราง่ายๆเนี่ยเพียงแค่กดไลค์ให้เราทุกๆคลิปก็เพียงพอแล้วครับเพื่อที่จะได้เปิดตาคลิปของเราเนี่ยให้กับคนใหม่ๆได้มาเห็นช่องของเราเนาะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
ครับ
Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยเวลาพวกเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ
มาเข้าเรื่องต่อไปของผมเลยแล้วกันนะครับ เรื่องต่อไปของผมเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ของรัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องราวนี้ครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ทำให้มันเกิด Urban Legend ของรัฐเพนซิลเวเนีย
อืม
และมันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นสวนสนุกเก่าครับ ที่ชื่อว่า Dreamland Park
อืม
Dreamland Park เนี่ยเป็นสวนสนุกขนาดเล็กครับ ที่ตั้งอยู่บนถนน Price Town ในเมือง Ruscombmanor Township ในรัฐเพนซิลเวเนียครับ ไอ้สวนสนุกดรีมแลนด์เนี่ยนะครับมันมีขนาดที่เล็กมากๆเลยนะมีเพียงโรงละครลานโรลเลอร์สเก็ตสนามแข่งรถขนาดเล็ก แล้วก็มีเครื่องเล่นนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็สวนปิกนิกแต่ที่สำคัญครับ ไอ้สวนสนุกดรีมแลนด์เนี่ยมันมีเหมือนกับคลับเฮาส์ที่เอาไว้เล่นไพ่เล่นการพนันครับ
อืม อืม
ที่มันจะตั้งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แต่เขาว่ากันว่าอาจจะผิดกฎหมาย
อืมครับ
นะครับ ไอ้สวนสนุกอันนี้ครับมันปิดตัวลงในปี 1950 แต่ส่วนที่เหลือของสวนสนุกนี้ครับ มันก็ยังคงอยู่นะแต่อาจจะเป็นพื้นที่รกร้างแล้วและเขาว่ากันว่าครับ ไอ้ตัวพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นของชายคนหนึ่งซึ่งชายคนที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย เขาทำเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายหลายที่เลยนะตั้งแต่ช่วงปี
อืม อืม อืม
30 ถึง 40 ครับ และตรงสวนสนุกดรีมแลนด์พาร์คเนี่ยก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่รวมอยู่ในกิจการของเขาด้วยนะครับอันนี้บางข้อมูลนะแต่ดรีมแลนด์พาร์คเนี่ย
อืม
คนแถวนั้นครับจะรู้จักกันดี ในเรื่องเกี่ยวกับตำนานเมืองของสถานที่แห่งนี้ครับ
อืม
โดยหลักๆครับ จะรู้จัก กันจากเหตุฆาตกรรมครับ ที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 1969 ครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังหลังจากนี้ครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลย ผมต้องพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปในช่วงปี 1969 บริบทของสังคมในตอนนั้นภาพเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับปรับภาพในหัวของทุกคนให้ไปอยู่ในช่วงนั้นนะครับ ก่อนอื่นครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ2คนในเรื่องนี้ก่อน คนแรกครับชื่อว่ามาริวินเชคเลอร์ เป็นผู้หญิงวัย18ปีครับ
ครับ
อีกคนนึงชื่อว่าเกลนเอ็กเคิร์ตครับ เป็นผู้ชายวัย20ปีครับ ทั้งสองคนนี้ในหลายๆแหล่งข่าวจะบอกว่า เขาเป็นคู่เดทกัน และเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในวันที่13สิงหาคมปี 1969 ครับในเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นเวลาของเดือนสิงหาคมที่อบอุ่นมากๆนะครับอากาศค่อนข้างจะดีมากๆประมาณ1ชั่วโมงหลังจากอาทิตย์ตกดินครับ
อืม อืม
เมื่อมาริวินคนที่เป็นผู้หญิงนะครับ มาถึงรถของพี่ชายของเธอที่ถนนบอดิกในเมืองเอ็กซิเตอร์ที่เธออาศัยอยู่ครับมาริลินเนี่ยเป็นหญิงวัย18ปีนะผมสั้น อยู่กับชายที่ชื่อว่าเกลนแอคเคิร์ตอายุ20ปีครับ เป็นชายหนุ่มสวมแว่นตาขอบสีดำหนวดบางๆครับ
อืม
ซึ่งขับรถของพี่ชายของเธอในบางข้อมูลก็บอกว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เธอยืมพี่ชายของตัวเองมาเหมือนจะขับไปเที่ยวกับชายหนุ่มของเธอ มาริลินอยู่กับเกลนนะครับสองคนนี้อยู่ด้วยกัน
ครับ
มาริลินเนี่ยต้องการจะแนะนำเกลนครับให้กับพี่ชายของเธอเองเนี่ยรู้จักครับ ก่อนทั้งคู่เนี่ยจะออกเดินทางเขาบอกว่าสู่เส้นทางโรแมนติกเลยนะ
ครับ อืม
ขับรถออกไปครับ หลังจากขับรถออกไปครับเพื่อนหรือครอบครัว ก็ไม่เห็นพวกเขาอีกเลยครับ
อ้าว
ทั้งสองคนนี้หายตัวไปครับย้อนกลับมาในวันที่12สิงหาคมปี1969ก่อนครับ เป็นวันก่อนที่จะเกิดเหตุ1วันมีข้อมูลรายงานว่าเกลนเนี่ย ได้ออกไปตระเวนตามร้านอาหารท้องถิ่นครับประมาณ3แห่ง เพื่อไปรวบรวมเงินประมาณ489ดอลลาร์จากรายได้ในแต่ละวันอาจจะไปทำงานเสริมจากร้านแถวนั้นครับ แล้วก็นำเงินตรงนี้ไปฝากธนาคาร ก่อนจะพามาริวินเนี่ยไปที่บ้านของพี่ชายเธอมาริวินบอกกับพี่ชายของเธอว่าเธอกับเกลนเนี่ยจะไปขับรถเล่นนะ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มายืมรถนั่นเองครับ
อืม
ในเช้าวันต่อมานะครับหลังจากคนในครอบครัวของเกลนเนี่ยครับพบว่าลูกชายไม่กลับมาที่บ้าน ทางพ่อที่ชื่อว่าชาวครับ ก็แจ้งว่าทั้งคู่เนี่ยหายตัวไปให้กับทางเจ้าที่ตำรวจ และเขาก็สงสัยว่ามันอาจจะมีเรื่องผิดปกตินะ ปกติทั้งคู่ไม่น่าจะหายตัวไปแบบนี้นะ
อืม
และหลังจากนั้นไม่นานครับ ก็พบไอ้รถ ที่ทั้งคู่ยืมมาข้างในรถครับมันมีรองเท้าของเกลน และเสื้อยืดของมาริลินครับ และมีกระเป๋าเงิน ที่มีเงินอยู่ประมาณ489ดอลลาร์
อืม
ก็คือเงินที่ผมบอกว่าเกลนไปเตรียมมาเพื่อจะเอาไป
อืม
ที่ธนาคาร เงินมันยังอยู่ครับ
ครับ
มีของนะ แต่ทั้งคู่ไม่อยู่ครับไม่มีวี่แววของทั้งคู่เลย
อืม อืม
หลังจากนั้นผ่านไปครับ หลายวันหลายสัปดาห์ ไม่มีข่าวคราวเลย ตำรวจพยายามค้นหาทั้งคู่ครับพยายามหาเบาะแสที่จะไขปริศนาอะไรที่มันเกิดขึ้นในวันนั้น มันก็ไม่ได้พบเบาะแสอะไรเลยครับ
ครับ
หลังจากนั้นผ่านไป2 เดือน คดีนี้มันก็ถูกพักเอาไว้ก่อนครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะปิดคดีนี้ลงได้ครับ แต่หลังจากนั้นครับ ในวันที่23ตุลาคมปี1969เนี่ย
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ มีการแจ้งว่าได้พบร่าง
อืม
เป็นร่างของชายที่ไม่ปรากฏชื่อครับ พบในบ่ายของวันนี้ โดยมีกลุ่มทหารของรัฐ ช่วยในระหว่างการสืบสวนครับ และพบว่าร่างของชายคนนี้ครับ อยู่ห่างประมาณ1ไมล์ห่างจาก Dreamland Park ที่เป็นสถานที่
อืม
สวนสนุกครับ
ครับ
อยู่ริมถนน Price Town ในเมืองเดียวกันนี้ครับ
อืม
ห่างไปเพียง1ไมล์เท่านั้นนะ
อืม
หลังจากนั้นครับประมาณ 24 ชั่วโมง
ครับ
ก็พบร่างที่2ครับ เป็นร่างของผู้หญิง ซึ่งทั้งร่างผู้ชายและร่างผู้หญิงครับ ได้ถูกยืนยันว่าเป็นร่างของเกลนและมาริวินนั่นเองครับ ร่างของเกลนเนี่ยถูกพบครั้งแรกในเวลาบ่ายโมงของวันที่ 23 ตุลาคม ระหว่างทางที่ผมบอกไป มีทหารคนหนึ่งครับ ไปเห็นว่ามันเป็นร่างของชายคนหนึ่งที่เป็นโครงกระดูกไปแล้วครับ เมื่อแสงอาทิตย์อ่ะมันส่องลงมาที่ร่างเนี้ย มันสะท้อนให้กับแว่น ของผู้เสียชีวิตครับ
อืม
มันก็คือแว่นของเกลนน่ะ ที่ตอนนี้แว่นน่ะ ยังติดอยู่บนกะโหลกศีรษะของเขาอยู่เลยครับ และพบแหวนในชั้นเรียน high school ของเขา นะครับ
อืม
ที่ได้มาตั้งแต่ปี 1966 แล้วล่ะ
อืม
อยู่ในนิ้วมือข้างซ้ายของเขาครับ ส่วนร่างของมาริวินนะ ถูกพบประมาณ
อืม
200 หลาทางตะวันออกเฉียงเหนือครับ ห่างจากร่างของเกน
อืม
ในอีกวันต่อมาก็คือวันที่ 24 ตุลาคม เวลา 11 นาฬิกาครับ
ครับ
ร่างเนี่ยอยู่ถัดจากกำแพงหิน นอกถนนโอเลฟูแนนส์แต่ร่างของเธอนะครับ ถูกฝังอยู่ใต้ก้อนหินขนาดใหญ่ หลายก้อนโดยร่างของเธอครับ
อืม ครับ
ถูกพบว่ายังสวมเป็นชุดมินิเดรสสีเหลือง
อืม
และสวมแหวนมุกที่นิ้วนางข้างขวา ซึ่งเป็นของมาริวินนั่นแหละครับ มันมีข้อมูลเสริมบอกว่าร่างนี้ครับ
ครับ
ถูกฝังตื้นๆน่ะ คือสามารถมองเห็นได้ง่ายๆด้วยซ้ำนะครับ
ก็คือเอาแค่ก้อนหินมาวางทับๆเธอไว้เท่านั้นเอง
ใช่ ประมาณนั้น อาจจะมองอีกมุมอาจจะไม่เห็น แต่ถ้ามามองดีๆ อาจจะมองเห็นได้เลยนะครับ
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังมาดูนะสถานที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าทั้งคู่เนี่ย ถูกฆาตกรรมครับ
อืม
อัยการเขตตรงนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยมันเหมือนว่าคดีเนี้ยจะเป็นการฆาตกรรมนะ และบอกกับสื่อว่า เราเนี่ยต้องมีผู้ต้องสงสัยบางคนอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วล่ะ หลังจากนั้นในวันต่อมาครับ วันที่ 25 ตุลาคม ปี 1969 เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะหาหลักฐานเพิ่มเติมในคดีนี้ครับ รวมถึงทดสอบหลักฐานเบื้องต้นน่ะ โดยที่มีนักพยาธิวิทยาครับ จากโรงพยาบาลเซนต์โยเซฟ มาตรวจสอบร่างกายของเกลนและมาริวินครับ และก็เริ่มสันนิษฐานว่า ทั้งคู่ครับอาจจะถูกทุบตี และทางเกลนน่ะ อาจจะถูกยิงครับ
อืม
ส่วนกะโหลกศีรษะของทางมาริวินครับ ถูกทุบและมีรอยแตกจากทางด้านหลังนะครับ ซึ่งตามรายงานของเจ้าที่ที่ดูแลตรงนี้ครับ บอกว่าความเสียหายอ่ะมันมากกว่าบาดแผลที่เกิดจากกระสุนปืนซะอีกอ่ะ
อืม
อาจจะถูกทุบตีจนเสียชีวิตหรือเปล่า
ต้องแรงมาก
ใช่ครับ ต้องแรงมาก นอกจากนี้ครับกระดูกใบหน้าของเกลน ยังมีรอยร้าว
อืม อื้อฮือ
และมีรูที่หน้าผากและทางขมับด้านขวาครับ ซึ่งมันเกิดจากกระสุนปืน
ครับ อืม
นั่นเองครับ
แสดงว่าเป็นการฆาตกรรมแน่นอนนะอาถรรพ์
ใช่ครับแต่ตรงนี้ครับมันมีข้อมูลที่เสริมมาตรงนี้เขาบอกว่า ในคืนเดียวกันครับกับที่เกลนและแมริวินเนี่ยถูกสังหารครับ มันเหมือนกับมีบทความหนึ่ง เป็นบทความที่บอกว่ามันมีชายหนุ่ม3คนครับถูกทุบตีโดยแก๊งมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม อืม
เป็นแบบพวกแก๊งนอกรีดอ่ะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ดรีมแลนด์ปาร์คอ่ะใกล้ๆกับสวนสนุกเนี้ยเป็นบทความที่เหมือนกับบังเอิญเขียน ในวันเดียวกับที่เกลนและมาริวินอาจจะเสียชีวิตในวันนั้นครับ
ไม่แน่ว่าเหตุการณ์ที่สองเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แรกก็เป็นไปได้นะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับซึ่งย้อนกลับมาในวันที่16สิงหาคมก่อนนะ ใกล้ๆกับวันที่ทางมาริวินและเกลนหายตัวไปก็คือ3 วันหลังจากที่หายตัวไปนะ
ครับ
ในเวลาตอนนั้นครับในเมืองเนี่ยประชาชนในเมืองครับเริ่มแสดงความกังวล ถึงความปลอดภัยจากสถานที่ที่เป็นสวนสนุกดรีมแลนด์ปาร์คเพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปสวนสนุกดรีมแลนด์ปาร์คมันถูกปิดตัวลงไปแล้วตั้งแต่ปี 1950แต่เขาบอกว่า
อืม
มันเกิดเหตุที่มีชาย3คนถูกทุบตี
อืม
มากไปกว่านั้นครับ
ครับ
มีคนหนึ่งถูกแทง
เฮ้ย
จากอาจจะเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่เหมือนกับมาพำนักมาใช้พื้นที่ดรีมแลนด์ปาร์คตรงเนี้ยตั้งเหมือนกับคลับเฮาส์ของตัวเองและมาอยู่ในสถานที่ตรงเนี้ยทางชาวบ้านเขาเริ่มจะกังวลถึงความปลอดภัยของพวกเขาว่าเฮ้ยพวกแก๊งเนี้ยมา
อืม อ๋อ ครับ อืม
อันตรายหรือเปล่าแล้วมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยเป็นคนทำหรือเปล่า
เออ เออ
เริ่มมีการพูดถึงนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งครับทางประธานกรรมการของคนในหมู่บ้านตรงนั้นนะ
อืม
ก็ได้บอกว่าเนี่ยมันมีแก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่จริงๆและเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการปรับปรุงสถานที่ตรงนั้น
อืม อืม
และอาศัยอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะทางผู้ตรวจสอบอาคารของเมืองครับก็ได้ติดต่อเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นไป เจ้าของพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ผมพูดถึงไปในตอนแรกครับแต่เป็นคนที่ชื่อว่ามูซาอีเวสครับ
ครับ อืม
เป็นเจ้าของทรัพย์สินในตรงนั้น ทางมูซาอีเวเนี่ยก็บอกว่าอ๋อตรงนั้นเหรอ การซ่อมแซมอ่ะมันเป็นเพียงการทาสีซ่อมหน้าต่างแล้วก็ตัดหญ้าเท่านั้นเองไม่ได้จำเป็นต้องมีใบอนุญาตนี่
อืม อืม ครับ อืม
เหมือนกับเขาอาจจะเป็นคนอนุญาต ให้ทางแก๊งตรงนั้นนะมาอยู่เองหรือเปล่า นะครับ
อืม
อาจจะมีการซ่อมแซมพื้นที่รกร้างตรงนั้นให้มันอยู่ได้แต่ทางชาวบ้านอ่ะก็ยังตระหนกอยู่ดีว่าเฮ้ยมันมีแก๊งมอเตอร์ไซค์เข้ามามันก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนะเราไม่รู้จักด้วยเราจะไปไว้ใจได้ยังไง
มัน อืม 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 ใช่อาถรรพ์ เออ
หลังจากที่ผมว่าไปนะทางชาวบ้านไม่พอใจคนในเมืองรู้สึกตระหนกที่ทางแก๊งมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้ดรีมแลนด์ปาร์คเป็นบ้านของตนเองผ่านไปครับจนถึงวันที่29ตุลาคมปี1969เลยครับมีสมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์ตรงเนี้ย
อืม ครับ
ถูกจับกุม2คนครับ คนหนึ่งเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยว่าขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด และอีกคนหนึ่งถูกตั้งข้อหาว่าสังหารเยาวชน3คนที่เกิดการทุบตีและมีคนหนึ่งถูกแทง2คนที่ถูกจับเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะคนแรกชื่อว่าโรเบิร์ตมาติโนริชครับขอเรียกสั้นๆเป็นโรเบิร์ต
เออ ครับ อืม ครับ
วัย 22 ปีครับชายคนนี้มาจากเมืองเซลดอนรัฐนิวยอร์กเป็นสมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ชื่อว่า Thunderbolt ครับ และอีกคนหนึ่งครับชื่อว่ารีรอย สตอลฟัสจูเนียร์
ครับ
ขอเรียกสั้นๆเป็นรีรอยนะครับวัย 24 ปีมาจากเมืองลีโอราเทศมณฑลแลงคาสเตอร์เป็นสมาชิกแก๊งพาแกนครับ สองคนนี้นะชื่อว่าโรเบิร์ตกับรีรอยอยากให้จำแค่นี้พอนะครับ
ครับ อืม
ทั้งคู่เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย10คนที่ทางตำรวจจับกุม ในคดีทำร้ายร่างกายหนุ่ม3คนนั่นแหละครับและทางเจ้าที่ตำรวจก็ทำการสืบสวน
อืม
ก็พยายามจะเชื่อมโยงคดีตรงนี้ให้ไปถึงคดีของเกลนและมาริวินที่ถูกฆาตกรรมครับตรงนี้ครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่า
ครับ
คดีนี้ข้อมูลมันค่อนข้างจะน้อยมากๆไม่แน่ใจว่าทางเจ้าที่ไปเชื่อมโยงตรงนั้นได้ยังไงครับและไปทำยังไงให้สองคนนี้ที่เป็นสมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถสารภาพออกมาได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเคสคดีฆาตกรรมเกลนและแมริวินครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนสารภาพนะ
อืม
แต่มีข้อมูลบอกมาประมาณนี้ครับ วันที่13สิงหาคมปี 1969 ครับ
ครับ
วันที่ทางมาริวินและเกนหายตัวไปครับสองคนนี้ ที่ชื่อว่าโรเบิร์ตและนายรีรอยนะครับ ไม่ได้อยู่แค่2คน แต่อยู่กัน4คนครับ
อืม
อีก2คนชื่อว่าฮาลันไบลี่และเจมส์อีเวสครับ
อืม
เจมส์อีเวเนี่ยเป็นลูกของเจ้าของพื้นที่ดรีมแลนด์ปาร์คตรงนี้แหละครับ
อืม อืม
ที่มันเลิกใช้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
พ่อของคนที่ชื่อว่าเจมส์เป็นเจ้าของเองครับก็เลยมีสิทธิ์ในการมาตั้งรกรากถิ่นฐานตรงเนี้ย
อืม
ในการทำเป็นคลับเฮาส์หรือทำที่อยู่ตรงนี้ครับทำให้4คนนี้โรเบิร์ตลีลอยฮาลันและเจมส์อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ครับ
อืม
ทั้ง4ครับ
อืม
ขับรถออกไปตามเส้นทาง Skyline Drive ครับเขาบอกว่าเส้นทางตรงนี้ มันเป็นทางที่จะเห็นกับเมืองทั้งเมืองเลยนะครับ
อืม
4คนนี้ครับก็ขับรถไปทาง Skyline Drive นะครับขับไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
ไปเจอกับรถจอดอยู่ริมถนนครับ
อืม
มันก็คือรถของมาริวินและเกรนนั่นเองครับทั้ง4คนเนี่ยก็เหมือนกับคิดไอเดียขึ้นมา
อืม
จะลักพาตัวทั้งสองคนนี้ครับและไปบังคับให้เกรนขับรถของตัวเองที่จอดอยู่ครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นรถที่ยืมมาเนะเอารถเนี้ยไปทิ้งไว้ที่สถานีรถไฟ
อืม
และจากนั้นเจ้าที่ตำรวจก็มาพบรถคันนี้เนาะแล้วให้เกลนและแมริวินเนี่ยมาอยู่ที่รถตู้ ของพวกแก๊งทั้ง4คนนี้ครับหลังจากนั้นครับ
อืม
ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมผู้ฟังไว้ด้วยนะครับ ทั้ง4คนเนี้ย ก็ผลัดกันล่วงละเมิดทางเพศทางมาริวินครับ บนรถตู้คันนั้นแล้วก็ขับรถตู้คันนี้ครับไปที่สวนสนุกดรีมแลนด์แล้วก็วางแผนที่จะมาคุยมาเล่นกันอยู่ที่สวนสนุกดรีมแลนด์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เวลามันผ่านไปประมาณ 2:00 นครับ สมาชิกแก๊งทั้ง4คนเนี่ยครับกลับไปถึงดรีมแลนด์ปาร์ค
อืม
แล้วก็บังคับให้2คนเนี้ย ทั้งเกลนและก็มาริลินไปในป่าครับ พอบังคับไป ทั้ง4คนนี้ครับก็ทำการสังหารเกลนก่อนครับ ถูกยิงเสียชีวิต จากนั้นก็ทุบศีรษะของทางแมริวินครับด้วยก้อนหิน
อืม
จนเสียชีวิต ทั้งสองคนเสียชีวิตแล้วก็ถูกนำร่างตอนแรกก็นำเกลนไปอยู่ในตรงข้างถนนก่อนนะ
อืม
แล้วก็นำร่างของมาริวินไปฝังแบบลวกๆอย่างที่ผมเล่าไป นะครับ
อืม
พอมันมีชื่อมาทั้งหมดครับทั้ง4คนเนี้ยเจ้าที่ตำรวจก็ไปจับกลุ่มมาทั้งหมดครับ
อืม
แล้วก็นำไปพิจารณาคดีในศาลครับ ในปี 1970 ทั้งลีลอยและโรเบิร์ต2คนแรกครับ ถูกตัดสินว่ามีความผิด ในการฆาตกรรมเกลนและแมริวินครับ ทั้งคู่ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตและอยู่ในเรือนจำแยกกันนะแต่อีก2คนครับที่ชื่อว่าเจมส์และฮารันนะครับ ไม่ได้ถูกตั้งข้อหาในการฆาตกรรมนะครับทั้งสองคนเนี้ย เหมือนจะเป็นคนที่ให้ความปักปังทั้งโรเบิร์ตและลีลอยครับทำให้สองคนนี้รอดจากคดีตรงนี้ไปครับ
อืม
แต่สองคนนี้ทั้งเจมส์และฮารันครับก็ถูกตั้งข้อหาในการล่วงละเมิดทางเพศนะ แต่ในที่สุดครับ
ครับ
ข้อหาตรงนี้ มันถูกยกฟ้องไปอ่ะเพราะอัยการไม่มีหลักฐานเพียงพอในการพิจารณาคดีตรงนี้ครับ
อืม
ทำให้มีสองคนรอดจากคดีนี้ไปได้ ต้องเน้นย้ำว่าเป็นเรื่องราวในปี 1970 นะ
อืม
หลังจากนั้นผ่านไปครับ วันที่ 28 มีนาคมปี 2010 คนที่ชื่อว่ารีรอยเสียชีวิตในโรงพยาบาลครับอายุได้ 61 ปีและถูกจำคุกมาเป็นเวลา 40 ปีครับอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรเบิร์ตครับก็ยังคงรับโทษจำคุกตลอดชีวิตนะอายุตอนนี้ก็ได้ 60 กว่าปีได้แล้ว และคดีฆาตกรรมในดรีมแลนด์ก็จบลงครับแต่นอกจากนั้นครับมันมีหนังสือพิมพ์หลายฉบับเขาก็มีการเขียนว่าทั้งสองคนแรกทั้งโรเบิร์ตแล้วก็เรลอยที่ถูกจับกุมไปทั้งคู่ครับปฏิเสธในการฆาตกรรมนะ บอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่า
อืม
แล้วก็กล่าวหาว่าทางเจมส์กับฮารันเนี่ย
อืม
เป็นฆาตกรตัวจริงแต่พวกเขาไม่ถูกจับได้ยังไงแต่หลักฐานตรงนี้ครับ
อือฮึ อืม
มันไม่มี หลักฐานทางกายภาพหลักฐานทางอะไรต่างๆมันไม่มีครับพยานอ่ะ
อืม
มันก็มีเพียง4คนเอง
อืม
ที่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างมันมีแค่นี้ครับมันทำให้ไม่รู้ว่าคำพูดของใครมันจริงหรือไม่จริง แต่ทางศาลก็ตัดสินแล้วว่าวีรอยแล้วก็โรเบิร์ตเป็นผู้กระทำผิดแต่หลังจากเหตุการณ์ดรีมแลนด์มันผ่านไปคนที่ชื่อว่าเจมส์อีเว
อืม
ที่เป็นลูกของเจ้าของพื้นที่ดรีมแลนด์ปาร์คนะครับ
อืม
ก็กลายเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงเลยในย่านแถวนั้นนะจนมันไหลไปถึงในทศวรรษปี 90 ครับนายเจมส์เนี่ยนะครับได้ย้ายเข้าไปอยู่ในโบสถ์ที่ตั้งอยู่ในเวอร์เนอร์สวิลล์ซึ่งไอเมืองเวอร์เนอร์สวิลล์ตรงเนี้ยที่เขาไปอยู่ในโบสถ์ตรงนี้นะครับบริเวณบ้านของเขาอะมันค่อนข้างจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Urban Legend
อืม
มันก็มักจะดึงดูดวัยรุ่น
ครับ
ให้เข้ามา
อืม
อาจจะมาลองของอาจจะมา
อืม
ดูสถานที่เนาะ ในเช้าตรู่ของวันที่15มิถุนายนปี1996ครับ
อืม
มันมีวัยรุ่น5คน
ครับ
ขับรถมาตามถนนครับอยู่นอกบ้านของนายเจมส์นะ
อืม
แล้วเหมือนจะตะโกนข่มขู่นายเจมส์อะแบบตะโกนหยาบคายครับ
อืม อืม
และยังส่องไฟฉายอะ มาที่หน้าต่างบ้านของนายเจมส์ครับขณะที่พวกเขาเนี่ยขับรถผ่านไปครับ นายเจมส์ก็เดินออกมาจากบ้านครับพร้อมกับปืน.357 แมกนัมครับ
อืม
ยิงออกไปที่ถนน2นัด นัดหนึ่งทะลุกระจกพุ่งไปถึงผู้โดยสารของรถนะครับที่เป็นวัยรุ่นชื่อว่าไมเคิลอาบาเต้ครับ
ครับ
วัย 17 ปีเข้าที่ศีรษะเลยนะ
อืม อือฮึ
เสียชีวิตในโรงพยาบาลครับทำให้ตรงนี้ครับนายเจมส์อีเวเนี่ย
ครับ
ก็ถูกส่งไปพิจารณาในศาลนายเจมส์เนี่ยปฏิเสธนะว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม อืม
แต่ในท้ายที่สุด เขาก็สารภาพว่าเขาเป็นคนยิงเอง
ครับ
เขาถูกตัดสินจำคุกในวันที่3กันยายนปี1998ครับจำคุกได้ประมาณ5ปีก็ถูกปล่อยตัวออกมาในเดือนกันยายนปี2003ครับแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่ในบ้านที่เดิมนะ
อืม
อันนี้ก็คือควันหลงหลังจากดรีมแลนด์ปาร์คแต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุตรงนั้นมาในเจมหนึ่งในคนที่ไม่ได้ถูกรับผิดชอบในคดีตรงนั้นนะครับ
อืม
ก็มีคดีอื่น มาเกี่ยวข้องด้วยนะ
อืม
แต่ทุกวันนี้เขาอาจจะใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแล้วก็ได้ไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมในตรงนี้นะครับ
อืมอืม
เรื่องราวทั้งหมด ของเคสคดีที่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานเมือง Dreamland Park Murder ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นเรื่องราวเก่า ที่มีการเล่าสู่กันฟังและจริงๆมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆในปี
อืม
1969 นะครับจากวัยรุ่น2คนที่จะไปใช้ชีวิตมีความสุขสุดท้ายกลับถูกปิดชีพโดยแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ตอบสนองความต้องการความคึกคะนองของตัวเองและทำการสังหารที่โหดเหี้ยมกับวัยรุ่นทั้งสองคนนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ
อันนี้ในส่วนตัวทัศนะของผมนะผมอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่นะที่2 ใน 4คนนั้นเนี่ย รอดพ้นจากการรับผิดชอบในความผิดที่เขาทำขึ้นนะแต่ก็ต้องมองย้อนกลับไปในบริบทณตอนนั้นนะครับในช่วงของปี6070เนี่ยครับการตรวจ
อืม อืม
DNA หรือว่าการหาหลักฐานต่างๆหรือว่าระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทันสมัยเท่าทุกวันนี้นะ
ใช่
การเก็บหลักฐานต่างๆมันอาจจะยากมันอาจจะไม่ครบถ้วน พอไม่มีหลักฐานนะครับ
ครับ
มันก็ไม่สามารถเอาผิดผู้กระทำผิดได้การกระทำของพวกเขาอ่ะมันก็ค่อนข้างจะรุนแรงด้วยแล้วก็ต้องมองย้อนกลับไปในสิ่งที่อาหารพูดอีกว่า
อืมใช่
สิทธิ์ในร่างกายครับ เราไม่มีสิทธิ์ไป ลุกล้ำร่างกายของคนอื่นไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะทั้งความรุนแรงหรือทางอื่นก็ตามอะมันเอามาเก็บมาคิดตรงนี้ได้ต่ออีก
อืม
ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวเคราะห์ร้ายนะของคู่รักคู่หนึ่งที่กะว่าจะไปใช้ชีวิตที่จะไปเดทกันนะครับ นะ
ครับ
ตามภาษาวัยรุ่นนะแต่ก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์นี้ อย่างว่านะความถ้าเกิดมองในบริบทของวัยรุ่นนะอาจจะแบบเกิดความคึกคะนอง อย่างเช่นแบบคนนะเคยเห็นไหมอาถรรพ์ที่แบบ เด็กวัยรุ่นนักจะแบบทำตัวโออาเมื่ออยู่เป็นกลุ่มกันอันนี้ไม่ได้เหมารวมนะครับ <laughs> แต่แค่แบบให้เห็นภาพไปเฉย
อ่าใช่ เออ สร้างการยอมรับในหมู่คนหมู่มากอันนี้บางในบางกลุ่มนะ
อืม ครับ ก็นั่นแหละครับบางทีอาจจะเบื้องลึกอาจจะแบบเกิดการท้าทายกันแล้วก็ เกิดการลงมือกันนะแบบท้าทายว่าเอ้ยนายกล้าไหมแกกล้าไหมอะไรเงี้ยความคึกคะนองของวัยรุ่นนะทำให้เกิดเรื่องราวเลวร้ายเกิดขึ้นกลุ่มเด็กวัยรุ่นในเรื่องราวเนี้ยก็แบบ
อืม ใช่ ใช่
biker นะอาจจะมีความนอกคอก
อ่า
มีความคิดที่แบบแตกต่างจากออกจากสังคมแตกแยกจากสังคมอย่างเงี้ยเป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวเกิดขึ้นในยุคเก่า
ต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นบริบทของยุคเก่านะครับ1970ถ้าพูดเป็นพศก็คือปีประมาณ2512อะ
อืม
2512 2513
ครับ
นะครับแล้วจะเห็นภาพว่าพอมันเป็น2512หรือ513มันดูเก่ามากเนาะนั่นแหละมันเป็นยุคประมาณตรงนั้นก็เลยอยากใช้มาเห็นภาพในบริบทว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับแก๊งมอเตอร์ไซค์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะครับให้เห็นบริบทของภาพพอมันเป็นสถานที่ที่มีความสุขก็ตามอย่างเช่นสวนสนุก
ครับ
แต่พอมันพังลงพอมันถูกปิดตัวลง
ครับ
มันกลายเป็นสถานที่ที่รกร้าง
อืม
พอมันสถานที่รกร้างมันมีคนเข้ามาอยู่อาศัยใหม่
อืม
เปลี่ยนจากสถานที่ที่มีความสุขกลายเป็นสถานที่อันตรายสำหรับคนอื่นได้เลยอ่ะ
อืมใช่
เพราะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลน่ะ มันมีเพียงบอกเหตุการณ์แค่นี้นะ ไม่รู้ว่าระหว่างจากจุดชมวิวตรงนั้นน่ะมาถึงดรีมแลนด์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม ครับ
ในดรีมแลนด์มันเกิดอะไรขึ้นอีกไหมอ่ะ
อืม อืม
ก่อนที่จะทำการสังหาร มันไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้บอกเพิ่มเติม
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งกว่าจะมาพบร่างอีกทีอ่ะ 2-3 เดือนแล้วเนาะ
อืม
มันก็ถูกย่อยสลายไปแล้ว นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังก็อาจจะได้อะไรจากเคสคดีนี้ไปบ้างเนาะจากการไปในสถานที่ที่รกร้างหรือไปสถานที่ที่อาจจะไม่ปลอดภัยก็อาจจะต้องดูแลตัวเองไปด้วยนะครับเป็นพื้นฐานเลยแล้วกัน
อืม ครับ
ดูซ้ายดูหลังไว้นะเพื่อความปลอดภัยเนาะเรื่องทั้งหมดในคดีนี้ก็มีประมาณนี้ครับ
อืม